Tiresbid วันนี้จะกลับมาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถกระบะนะครับ ว่ารถกระบะต้องใช้ยางแบบไหนสำหรับใช้งานทั่วไป หรือว่าใช้งานบรรทุกของนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ารถกระบะเนี่ยผมเอาตัว standard นะตัวเตี้ยก่อนนะครับ โดยตัวเตี้ยโดยปกติเนี่ยก็จะมีไซส์หลักๆอยู่ประมาณ4ไซส์นะ205 70 15 215 70 15 215 6 56 แล้วก็215 70 16นะครับถ้าใส่ไซส์เนี้ยเอาจริงๆนะโดยปกติทุกๆแบรนด์มีหมด อย่างตัวนี้นะครับยาง 215 70 15 Bridgestone Duravit R611 รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแบบ popular ที่สุดแล้วสำหรับรถขนของนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆเห็นมันจะมีเรื่องของตัว C ตัว C เนี่ยคือ commercial ครับ คือสามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ด้วย แล้วก็เชิงทั่วไปได้ด้วยนะครับ เชิงพาณิชย์ก็คือการขนของบรรทุกสินค้าอะไรเงี้ยทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆถ้ามาดูได้ ถ้าในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีดัชนีรับน้ำหนักอยู่ 2 อันนะครับ ดัชนี 106 กับดัชนี 104 นะครับ แล้วแต่ดัชนีตัวไหนที่ มันจะบ่งบอกว่าเฮ้ยมันคือการรับน้ำหนักจริง ดัชนี 2 ตัวนี้คือดัชนีล้อคู่และดัชนีล้อเดี่ยวนะครับ ล้อเดี่ยวเนี่ยก็คือ 106 ล้อคู่ก็คือ 104 เอ๊ะเพื่อนๆสงสัยไหมว่าทำไมล้อคู่ทำไมดัชนีน้ำหนักถึงลดลง ใช่ครับ เพื่อมันป้องกันค่า error นะครับ มันจึงให้ทำให้ดัชนีรับน้ำหนักล้อคู่เนี่ยต้องต่ำกว่าล้อเดี่ยว เพราะไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆคงใส่น้ำหนักแบบเยอะ overload overload เยอะๆมากๆนะครับเขาก็เลยต้องลดดัชนีลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่ามีอีกประเภทหนึ่งครับเพื่อนๆในบ้านเราเนี่ยมันจะมีไซส์ที่แบบเชิงพาณิชย์สุดๆเลยนะครับ ก็คืออย่างตัวเนี้ย Michelin XCD 2 กับ Bridgestone R624 นะครับสองรุ่นนี้เนี่ยก็คือสามารถรับน้ำหนักได้แบบโคตรของโคตรเยอะ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหม ดัชนี 106 แต่อันนี้ดัชนีเท่าไหร่ 115 โอ้โห 106 กับ 115 ต่างกันเท่าไหร่ 9 9คูณ5 50 ก็ประมาณสัก450ถึง500 กิโลนะต่อเส้น แปลว่าคุณจะรับยางเส้นนี้จะรับน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นนะครับ เปลี่ยนแค่คู่หลังนะก็อีกประมาณสักเกือบตันหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับน้ำหนักก็จะเยอะเพิ่มมากขึ้นครับ ก็คนก็จะมาใช้ถ้าคนที่แบบขนผักขนผลไม้เนี่ย ที่บรรทุก3ตัน4ตันเนี่ยเขาก็จะมาใช้ตัวเนี้ยที่ค่อนข้างแข็งแรงมากกว่านะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายแบรนด์นะ Westlake Artisan อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณภาพเป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าคุณบรรทุกน้ำหนักนะ1ตันถึง3ตันเนี่ยจริงๆตัวยาง 215 70 15 พวกนี้ก็ใช้ได้ หรือว่าอยากจะ safe safe นะแล้วก็อายุการใช้งานยาวๆก็มาใช้ XCD ครับ